วันนี้นะคะมาพูดต่อเนาะในเรื่องของดาวพฤหัสนะคะ นอกจากราศีเมษแล้วเนี่ยมีราศีไหนบ้างนะคะที่จะปังปุริเย่นะคะหรือว่ามีทิศทางชีวิตที่จะรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของการเงินเนี่ยเรายกให้ในเรื่องของลัคนามีนนะคะใครบ้างที่เกิดในลัคนามีนเนี่ยยกมือขึ้นนะคะยินดีกับคุณด้วยนะว่าชีวิตเนี่ยจะมีความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะคะโดยเฉพาะการเงินเนาะหลังจากที่ดาวพฤหัสเนี่ยได้ย้ายโคจรเสิร์ชจากลัคนามีนเข้าสู่ลัคนาเมษซึ่งตกในภพกดุมภะของคนที่เกิดในลัคนามีนนะคะตรงนี้คนที่เกิดลัคนามีนนะคะหรือว่าราศีมีนเนี่ยจะได้ทรัพย์ก้อนโตนะคะจะได้เงินได้ทองจากความรู้จากผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่เอ็นดูเมตตานะคะจะได้เงินได้ทองจากตรงนี้นะคะจากเรื่องของดาวพฤหัสเนี่ยได้ย้ายเข้าสู่ลัคนาเมษนั่นเองนะคะก็ยินดีกับคนที่เกิดในลัคนามีนด้วยนะคะคุณเองจะโชคดีในเรื่องของการเงินตลอดทั้งปี 2566 นะคะจะทำอะไรรีบทำรีบโกยในช่วงนี้นะคะคุณเองจะโชคดีทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จนะคะได้รับโอกาสได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หยิบจับอะไรเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเงินเป็นทองใครก็ตามมีความรู้เรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะนำความรู้นำความสามารถมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในเรื่องของ ดาวพฤหัสเนี่ยได้ย้ายเข้ามานะคะไม่ใช่ว่าเฮ้ย ดาวพฤหัสย้ายเข้ามาแล้วเนี่ยฉันนอนเล่นอยู่บ้านเฉยๆก็ไม่เกิดก่อประโยชน์นั่นเองไม่เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมาเลยนะคะแต่ทางกลับกันถ้าในมุมมองของคนฉลาดนะคะถ้าดาวพฤหัสเนี่ยส่งผลดีในเรื่องของคุณงามความรู้ที่คุณได้สร้างมาเนี่ยนำความรู้นะคะมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะนำมาเผยแพร่ให้กับผู้คนเรียนรู้ในเรื่องอะไรไว้นะคะก็นำออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์นั่นเองนะคะเหมือนวันนี้นะคะคุณมีของดีคุณไม่ใช้คุณก็ไม่รู้ว่าของดีนั้นเนี่ยจะแสดงอิทธิฤทธิ์ยังไงให้กับคุณหรือว่าวันนี้มีข้าวมีอาหารอร่อยแต่คุณไม่ตักใส่ปากนะคะมีรถดีๆคุณไม่ลองขับเนี่ยค่ะก็เปรียบเสมือนว่าดาวพฤหัสได้ย้ายเข้ามาเป็นคุณให้กับราศีของคุณเนี่ยลัคนามีนเนี่ยคุณไม่ยอมทำอะไรมันก็ไม่เกิดก่อประโยชน์อะไรนะแต่ถ้าวันนี้คุณเชื่อในเรื่องของดาวพฤหัสนะคะว่าได้ย้ายโคจรมาพบกระดุมพระของคุณเนี่ยก็ให้คุณเนี่ยตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินนะคะก็จะทำให้ชีวิตของคุณดวงของคุณเนี่ยดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะก็ขออวยพรให้คนที่เกิดลัคนามีนนะคะประสบแต่ความโชคดีนะคะสมความปรารถนาในเรื่องของการเงินนะคะช่วงนี้คุณจะการเงินดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะหลังจากชีวิตเนี่ย แบบเลวร้ายก็ เรียกได้ว่าไม่ดีมาแบบ7 ปีกว่าๆได้เลยนะสำหรับลัคนามีนนะคะไม่ว่าจะเจอเรื่องราวอะไรมาก็แล้วแต่นะคะวันนี้เป็นโอกาสดีที่คุณจะลืมตาอ้าปากได้นะคะจากดาวพฤหัสเนี่ยส่งผลในเรื่องของการเงินของคุณนะคะรีบตักตวงรีบหาความรู้นะคะเรียกได้ว่า เร่งฝีเท้าในการประกอบสัมมาอาชีพของคุณได้แล้วนะคะมีของดีอะไรงัดเข้ามาให้หมดนะคะงัดมาทำงานงัดออกมาทำสื่อนะคะเรียกได้ว่าจะเป็นปีทองของคุณอีก1ปีนั่นเองนะคะสำหรับชาวลัคนามีนนะคะนำมาฝากกันเนาะและพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ